คุณเหมย เดี๋ยวคุณไปหยิบเสื้อยืดมาให้ผมตัวนะ
เจ้านายคะ เจ้านายไม่ได้เจอเพื่อนสนิทคนนี้มานาน เจ้านายควรที่จะใส่ชุดดูดีกว่านี้ไปเจอเขานะคะ
คุณไม่รู้อะไรคุณเหมย เพื่อนผมคนนี้ เคยลำบากด้วยกันมาเยอะ มาม่าห่อเดียวยังแบ่งกันกินเลย จะให้ผมใส่ชุดอย่างเงี้ยไปอวดเพื่อนอ่ะ ไม่เอาหรอก ไปหยิบเสื้อมาไป
ได้ค่ะ
ไอ้ฟูไอ้ฟู ทางนี้ทางนี้
เอาหยง ไอ้หยง
ไอ้ฟู
ไม่เจอตั้งนาน
โห มานั่งก่อน ไอ้ฟู ไม่เจอกันตั้งนาน ทำไมมึงยังผอมเหมือนเดิมเลยวะ
กูเหรอ สงสัยกินมาม่าเยอะว่ะ ก็เลยไม่อ้วนสักที
งั้นมึงต้องใช้สูตรกูนี้ตอนเนี้ย กูกินมาม่ากูใส่ไข่2 ฟองเลยนะเว้ย
จริงเหรอ ถึงว่ามึงได้สมบูรณ์ขนาดนี้ วันหลังอ่ะกูต้องยืมสูตรมึงมาใช้บ้างละ สั่งอาหารกันดีกว่า
โอเคโอเค น้อง
รับอะไรดีครับ
เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวขาไก่ตุ๋นยาจีน
ก๋วยเตี๋ยวขาไก่ตุ๋นยาจีน
สองที่นะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวมาแล้วครับ
ครับ
ครับ
เหมือนเดิมไม่ต้องปรุง
ก๋วยเตี๋ยวนี้อร่อยมากเลยนะ
ใช่รสชาติเหมือนเดิมเลยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แล้วตอนนี้มึงทำอะไรอยู่อะหยง
เหมือนเดิมว่ะกูก็ทำธุรกิจเล็กๆของกูอะ แล้วมึงล่ะ
กูเหมือนมึงนั่นแหละมีธุรกิจเล็กๆพอเลี้ยงดูครอบครัวได้ รสชาตินี้อร่อยไม่เคยเปลี่ยนเลย
เฮ้ยท่านประธานยงสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
มาทำอะไรที่นี่ครับ
อ๋อมากินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนอ่ะ
อ๋องั้นผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับเลย
ท่านประธานหยง
โทษทีว่ะ กูไม่อยากให้มึงคิดมากว่ะที่กูต้องแต่งตัวแบบเนี้ย กูไม่อยากให้มึงรู้สึกอึดอัด
แสดงว่ามึงเป็นเจ้าของบริษัทก้าวไปด้วยกันใช่ไหม ยินดีด้วยเพื่อน นี่ นี่แหละ
พี่นั่นมันเจ้าของบริษัททีพีทีนี่ ไม่ใส่ชุดสูทก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เจ้าของ TVT
กูก็คิดเหมือนมึงนั่นแหละ